วันนี้เริ่มต้นเนี่ยพาไปดูสีสันของการจับใบดำใบแดง ซึ่งจริงๆเราสองคนก็เพิ่งผ่านมาปีสองปีเองเนาะ
ก็อายุแบบสิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อน
อ่ามุสาตั้งแต่เช้าเลย <laughs> คือบรรยากาศที่อุทัยธานีคุณผู้ชมครับ มันมีหลายอารมณ์มากๆอ่ะดูกันเลยครับ ที่อำเภอทับทันอุทัย
มันหลายบรรยากาศจริงๆนะ
นี่ หิ้วปีกออกไปเลยนะ
เป็นลมสลบขาแข้งไม่มีแรงก็มีหรือว่ากระโดดตัวลอยเพราะดีใจก็มี
เออตบสะโพก
เออเอาไงล่ะใบดำไป
แล้วไงล่ะใครจะแคร์ก็มีคุณผู้ชมครับ เออคุณผู้ชมครับคือที่ทับทันเนี่ยทางกองทัพก็บอกอ่ะอยากจะเชียร์อยากจะลุ้นพ่อแม่ผู้ปกครองญาติญาติมาลุ้นกันแบบชนิดที่ว่าอีกนิดเดียวก็จับแทนได้แล้วนะ
เออ ครับ
เออนี่เห็นไหมใกล้ชิดติดขอบสนามมากๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นบรรยากาศของใครที่ลุ้นใบดำพอได้ปุ๊บก็เฮ้
ครับ เฮ้
พอได้ใบแดงปุ๊บ
เข่าอ่อนเลย
บ้านอื่นเฮให้แทน
เออ
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เพราะว่า ในพื้นที่ทับทันเนี่ย
ครับ
ต้องการทั้งหมดห้าสิบสี่นายเข้ากรมกองของสามเหล่าทัพแต่มีคนมาลุ้นทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับทีนี้จับได้ก็รอดไปจับใบแดงก็เซกันไปบางคนถึงขนาดที่ว่าล้มลงไปมีเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรีบไปช่วยแบบปฐมพยาบาลเพราะว่า
ครับ เป็นลมเหรอ
เป็นลมเป็นลมคุณผู้ชมแล้วส่วนมากคนที่เป็นลมเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้ปกครองแหละลุ้นแทนลุ้นหนัก
อ๋อ ลูกฉันโอ้ได้ใบดำ
นี่เห็นนะ
ลูกฉันได้ใบแดงโอ้โหอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยลุ้นกันไปแบบนี้นะครับแต่คนหนึ่งที่แบบว่าน้องเสื้อขาวอ่ะที่แบบ
ครับ
เอ๊ะน้องน่าจะเป็นนี่นี่นี่น้องคนนี้ดูนะ
นี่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  แอล จี บี ที
เออพอจับได้ก็ลุ้นอยู่
เอาดูท่าดูท่าดูท่าเออ
ดูซิ พอประกาศว่าได้ ใบ ใบแดงจ้าเออนี่หันออกมาแล้วตบสะโพกทีหนึ่ง
ครับ
ก็จะไปเป็นนางฟ้าเออในกรมแทนคุณผู้ชมครับทีนี้มันมีช่วงหลังๆ
เออ
ใบแดงเนี่ยมันเหลืออยู่หนึ่งใบ
ครับ
แต่เหลือคนจับอยู่ยี่สิบคนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นหนึ่งในยี่สิบ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
จับคนที่หนึ่งอ้าว
เออ
รอดใบดำคนที่สองก็ยังใบดำสาม
เออ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
เดี๋ยว
คนที่สิบเจ็ดละ
โอ้โหเหรอ
เออ
คนท้ายๆนี่ยิ่งลุ้นนะเพราะว่าใบแดงมันเหลือเออมันเหลือน้อยไง
ใช่เพราะมันเหลือน้อย ลุ้นลุ้นลุ้นจนสุดท้ายคนที่สิบเจ็ดนี่แหละ
โอ้เข่าอ่อนเลย
นี่ นี่คนที่สิบเจ็ดบอกตายแล้วเขาผ่านกันมาสิบหกคนแล้วยิ่งเหลือน้อยโอกาสยิ่งได้ใบแดงยิ่งมีเยอะ
อืม ครับ
สุดท้ายก็หิ้วปีกไปนี่เป็นบรรยากาศวันที่สี่ของการจับใบดำใบแดงที่ทับทันที่อุทัยธานีนะครับ
ตอนนี้เรามีหลากหลายจังหวัดนะอ่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมฮะจากจับใบดำจับใบแดงไปฟังเสียงเพราะๆกันหน่อยจำได้ไหมเมื่อวานเรานำเสนอไปผู้หญิงคนนี้พยาบาลสาวน้องพราว
เออ คุณพยาบาล ครับ
จากโรงพยาบาลปริ้นสกลนครนะครับเมื่อวานโชว์เสียง
เออ
คนชื่นชอบคนชื่นชมนะฮะปฐมพยาบาลเก่งดูแลคนไข้เก่งแล้วยังเสียงเพราะอีกปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะนักข่าวของเราก็ตามไปถึงโรงพยาบาลเลยช่วยโชว์ลูกคอโชว์เสียงเพราะๆให้หน่อยนะฮะอ่ะขอดูลูกคอสักนิดหนึ่งก่อนได้ไหมฮะ
อืม
จากฉันจะขอพรบ้างได้ไหม ขอใครได้ไหมให้เขาอยู่ยาวคนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวคงจะมีใช่ไหม ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉัน ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
ผมเชื่อคุณผู้ชมหลายคนขนลุก
พอหลับตานะ
เออมัน
ไปเป็นนักร้องไหม
ถูกไปแต่ถามว่าเธอเคยเรียนร้องเพลงไหมเธอบอกเธอไม่เคยเรียนน้องนะ
<laughs> ไปเป็นนักร้องไหม พรสวรรค์
พรสวรรค์เธอเป็นแบบคล้ายๆว่ามีเวลาว่างก็เรียนมีเวลาว่างก็ฝึกด้วยตนเอง
อืม
ยอดวิวคุณผู้ชมฮะตอนนี้คลิปที่เธอลงไปเจ็ดล้านแล้วนะ
โอ้
เจ็ดล้านแล้วเธอฝากขอบคุณทุกคนฝากขอบคุณนักข่าวฝากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจส่งกำลังใจเธอทั้งเรื่องของการดูแลคนป่วยและเรื่องของเสียงพรสวรรค์จริงนะ
ครับ ร้องเพลงช้างให้ฟังหน่อยสิ พี่หนุ่มอ่ะ
นี่
เพี้ยนไหมเพลงช้างอ่ะ
ไม่ไม่อยากจะบอกเมื่อกี้อยากจะร้องนะแต่เสียงน้องเขาสูงมากเลยไปไม่รอด
ไล่คีย์เขาไม่ทันละสิเอ
ไล่ไม่ทันนะฮะ
ออ่ะจากคนเสียงเพราะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอีกสักหนึ่งกิจกรรมหาคนไปร่วมดูด้วยนี่แหละครับฉายหนังหนังจีนหนังฝรั่ง
ครับ ไม่
ทำไมอะไรอะไรไม่เลยดูสิ
ผมเห็นบรรยากาศผมเห็นบรรยากาศแบบนี้ผมไม่ดูเพราะผมเคยไปถ่ายแล้วไม่ไป
ยัง ยัง ยังไม่ทันชวนนี่ก็ไม่แล้วอ่ะ
ไม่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 
เอาเผื่อใครว่างชวนไปดูหนังข้างอากงอาม่ากันครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงเชงเม้งใช่ไหมล่ะเออก็เนี่ยแหละครับที่พิษณุโลกเนี่ยก็เลยมีลูกหลาน
ครับ อ่า
จ้างให้คนมาฉายหนังกลางแปลงเพื่อให้อากงอาม่าดู
ฉายหนังให้ผีดู คุณรู้ไหมว่าการฉายหนังให้ผีดูเรื่องแรกเดี๋ยวต้องฉายหนังจีนก่อน
เออ ถูกต้องก็มันเป็นฮวงซุยไง
ถูก
แล้วทีนี้หนังก็ต้องย้อนยุคกลับไปนะไม่ใช่มาหนังยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอากงอาม่าไม่อินแล้วเดี๋ยวพอไม่อินปัญหาใหญ่คือจะมาเข้าฝันแล้วก็จะบอกว่าเอาใหม่นะอัวไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณรู้ไหมผมเคยไปถ่ายนะ จ้างหนังให้ผีดูอ่ะ
อ่า
จริงๆอ่ะคุณผู้ชมฮะ คนที่จ้างเขาบอกคุณหนุ่มเราอยู่เป็นเพื่อนกันนะ วันนี้ถ่ายฉายสักสามเรื่อง
<laughs>
พอก็เลิกประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เออใช่ กำลังดี
ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันเวลาผมมาถ่ายงานอ่ะ ผมจะดูแค่ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วขอกลับเลย
โอ้แล้วเป็นไงวันนั้น
ก็ขอกลับตั้งแต่หกโมงครึ่งอ่ะ <laughs> ก่อนก่อนทุ่มอีก
มันก็จะมืดวังเวงอย่างนี้ถูกไหม
ก็มืดวังเวงอ่ะเป็นครูเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆฮวงซุยอ่ะคุณ
ว่ามัน ฮวงซุย เออนี่โอ้นี่นี่โอ้นั่งนั่งดูกันเยอะนะเนี่ยโอ้ตายละเว้นเว้นห่างกันนิดนึงฮะ
ไม่ผมเคย ไม่ไม่ผมเคยถามนะผมเคยถามว่าเจ้าของหนังที่ไปฉายอ่ะรู้สึกไหมว่ามีคนมานั่งดูด้วย
เว้นระยะห่างโซเชียล เออ
รู้สึก รู้สึกมานั่งดูด้วย จนตอนแรกอ่ะนั่งอยู่ไกลกัน
อืม
สักพักหนึ่งมานั่งอยู่ติดกันคือคนคนฉายมีสี่คน
อ๋อ ครับ
ตอนแรกนั่งอยู่ไกลกันสักพักหนึ่งอากาศมันเริ่มวังเวงสี่คนก็นั่งมาใกล้ชิดกัน
อ่า
<laughs> ไม่ไม่ไปไหน
อ่าก็จะได้อบอุ่นใช่ไหม
จะได้อบอุ่นฮะ
เนี่ยเนี่ยเอ้ยนี่นั่งดีๆสิครับ
ไม่เอาสิ <laughs> คุณคุณเอาแม่ซื้อมาด้วยเหรอหรือว่ายังไง
แค่ อ๋อ <laughs> นี่มีคนมานั่งระหว่างกลางเราหรือเปล่า <laughs> นั่งกันระหว่างกลางเราอ่ะทีนี้คุณผู้ชมครับเขาฉายกันที่นี่เขาฉายวันละสองเรื่องนะสามวันฉายมาแล้วทีนี้มันก็จะมีแบบด้วยความที่บรรยากาศมันอาจจะแบบหลงเหลงไปหน่อยมีลูกหลานบางบ้านเอาไอติมมาแจก
<laughs> ครับ อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่อ่า
เอามาล่อ ไม่ไม่ใช่แจกอากงอาม่าเดี๋ยวแบบเอ๊ะ
แจกคนดู
แจกคนที่เข้ามาช่วยดูให้บรรยากาศมันคึกคืนกันหน่อยเนี่ยคนจะได้แบบกินไอติมมีของมาล่อกินไอติมแล้วเดี๋ยวกินอันโน้นกินอันนั้นอันนี้แต่คุณผู้ชมรู้ไหม
แจกคน เออ เพื่อเพื่อให้เขาไปกลับบ้าน
ใช่แต่กินแท่งเดียวก็กลับแล้วมั้ง
<laughs> โอ้นั่นน่ะสิ
แต่จะมีที่นั่งแถวหนึ่ง
อืมอืมอืม
เป็นแถวที่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งไม่มีใครกล้าไปแตะ
ครับ
นั่นก็คือแถวตรงกลางข้างหน้าเลย
ต้องกลางข้างหน้าเท่านั้น
เพราะเชื่อกันว่าเห็นไหมครับ
เออ
บรรดาแขก วี วี ไอ พี
ใช่
นั่งดูอยู่แบบไม่กระพริบเลย เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม
เออวุ้ยขนลุกคุณ
เห็นเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่า คุณไม่เห็นใช่ไหม
วัน ผมผมไม่เห็นผมไม่เห็นแต่วันนั้นนะผมอธิษฐานอย่างเดียวเลย
อ่า
ขอให้ได้เลขอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโดนไหมล่ะ
<laughs> ไม่โดนเพราะกลับตั้งแต่หกโมงครึ่ง
เออ <laughs> เห็นไหมเสียดาย
ทุ่มหนึ่งหกโมงครึ่งกลับแล้วอืม
เออนะนี่เอามาให้ดูกันนะครับบรรยากาศที่พิษณุโลกครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้